สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทั้งหลายนะครับ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้พาเจ้ามดง่ามออกมาต่อนะครับ ในบริเวณเทศบาลนะครับ วันนี้ผมได้ขึ้นตั้งบนต้นไม้นะครับ บนต้น มันผมเรียกว่าต้นตีนเป็ดนะครับ แถวใต้ก็เรียกว่าต้นตีนเป็ดนะครับ ครับ ตรงนี้มี ไม้นี้มีนกสองกุกนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้ขันสองกุก ผมเลยขึ้นไว้นะครับ เขาลงมาติดตามเลยนะครับ ว่าวันนี้เจ้ามดง่ามจะทำได้สำเร็จไหมนะครับ มาลองมาลุ้นมาเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับพี่น้อง เจ้ามดง่ามกำลังอัดเต็มที่นะครับ นกป่าจะมานั่งอยู่อีกต้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เจ้ามดง่ามกำลังซัดคารมเต็มที่นะครับ นกป่าได้แค่มานั่งนะครับ มานั่ง มานั่งอีกต้นหนึ่งนะครับ นั่งมอง เลยท่าทางเลยน่าจะไม่เอานะครับ นกป่า เจ้ามดง่ามท้าเต็มที่นะครับ ท้ารบเต็มที่นะครับ นกป่าได้แต่นั่งหัวล็อกเล็กล็อกเล็กอยู่นะครับ ลองมาติดตามเลยนะครับ ว่าเจ้ามดง่ามจะเรียกจะดึงมาได้ไหมนะครับ ยังคงนั่งเถียงนั่งอยู่ไกลๆ กันนะครับ ฟังแลลีลาการเรียกการดึงการ อดการโอนของเจ้ามดง่ามนะครับ นิสัยของมันก็คือถ้านกป่าเข้ามาไกลๆก็จะทำเสียงเบาๆนะครับ นกป่าขยับนิดนึงครับ ไม่รู้ขยับอีบินหนีหรือว่าขยับอีลงนะครับ แต่ผมว่าต้องใช้ขยับอีบินหนีมากกว่านะครับ กับปันหน้าก็มีขึ้นมาแล้วนะครับพอดีปลาแกไม่รู้ว่าแกมาทำธุระได้แล้วนะครับแกใต้โคนไม้นั่นนะครับ นี่นะครับ ขับรถพ่วงมาจอดโกงๆตรงนั้นแล้วนะครับ <laughs> ใต้โคนพอดีนะครับ นกป่าก็ยังไม่ออกแต่ก็ไม่มีเที่ยงกันกันแล้วนะครับ แกก็บังเอิญพอดีนะครับแกก็มามีธุระตรงนั้นพอดีนะครับผม <laughs> กลับเข้ามาลงเล่นะครับมาติดตามกันเลยว่า นกป่าจะออกไม้หรือว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ <laughs> ก็เป็นน้องกับผมก็คงต้องเอาลงนะครับ เพราะว่ามี คนเข้ามาจ่ายพื้นที่นะครับแถวๆนี้นะครับ ก็มี รถพ่วงมา พ่วงข้างมาสองคันนะครับ แต่ผมเอาคอนกลงก่อนนะครับ นกป่าก็ยังหลังอยู่นะครับ นั่นนะครับนกป่าหนังอยู่นะครับ พอหมดน้ำจะหมดน้ำลงก่อนนะครับผม ครับพี่น้องครับ ผมก็ได้ใหญ่ไม้ จะหมดงามนะครับใหม่อีก ทีนึงนะครับ หลังจากตรงนั้นก็เมื่อกี้มี ชาวบ้านมี เขาเข้ามาทำกิจกรรมอะไรนะครับในเทศบาลนะเขาก็ยังมีธุระนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว เอาเทไม้ไหมนะครับ ครับมาติดตามเลยนะครับว่าตรงนี้ จะมีนกป่าไหมนะครับ นี่นะครับผมเป็นมีเลยนะครับตัวหนึ่งนะครับ นะครับหนังใต้ไฟนี้นะครับ นะครับลองเรียกว่า แต่ผมน้ำจะเรียกมันลงไม้นะครับ ครับก็มีนกป่าอีกตัวนะครับบินมานั่งตรง ต้นมะขามนะครับต้นมะขาม ขวามือของเจ้ามดงามนะครับ นั่งต้นเปล่ามานะครับ มานั่งห้างเจ้ามดงามนะครับ อาจจะเป็นพอของลูกนกตัวนั้นก็ได้นะครับ เจ้ามดน้ำกำลังออดอ้อนอยู่นะครับ มันนั่งอยู่ข้างบนต้นมะขามตอนนี้นะครับ มองไม่เห็นนะครับผม ครับก็มีเสียงรบกวนมากนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะใต้แลเป็นตอนๆนะครับ แล้วนกตัวนี้จะลงไม้นะครับ ติดตามเลขกันนะครับผม ครับ นกป่าตัวนี้อารมณ์ดีมากนะครับผมหนังฟังเล่นะครับมันคันอยู่ที่ต้นข้ามนะครับ แต่ว่าผม ใต้ให้พี่น้องฟังไม่ได้นะครับเพราะมันมีเสียงนะครับพี่น้องอาจจะไม่ได้ยินนะครับ นั่นนะครับ เสียงนกป่าครับ มีนุ่นนะครับมีนุ่นมีคัดมีนุ่นเรียบร้อยนะครับ นะครับพี่น้องฟังเสียงนกป่าตัวนั้นนะครับ นั่นคือเสียงนกป่านะครับ มันนั่งคันอยู่ที่ต้นข้ามไกลๆนะครับ ลูกนกตัวนั้นขยับเลยนะครับ แต่มดง่ามมัน กำลังลอกหลอนะครับมันไม่คันนะครับแต่ว่ามัน จะคันเป็นทีๆนะครับมันแต่จุนนะครับในกรง นั่นคือไม้เด็ดของมันนะครับมันจะ เดี๋ยวลอกหลอนกป่านะครับ นะครับ นานๆจะหมดน้ำจะขั้นทักที่นะครับ ถ้าเป็นน้องเอ็นนะครับตอนนี้จำมนามมันกำลังปักตรณีนะครับ ห้างชีนะครับคมวัวลงต่ำนะครับ ปลาบินลงไปแล้วนะครับ จะลงไปหนังข้างหลังนู้นนะครับ ห่างจากจำมนำไปประมาณ2 เมตร 3 เมตรนะครับ นะครับไปกั้นอยู่ข้างๆนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับตรงนี้แต่ว่าอยู่บังตอนข้ามนั้นอยู่นิดนึงนะครับ นะครับพอง่างจะมันหนามมันจะเรียกนะครับ จะพยายามดึงเข้ามานะครับ นะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะหมดงามจะดึงเข้ามาได้ไหมนะครับผม เข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง นั่งอยู่บน ต้นเปล่านะครับ ทางเปล่านะครับทางเปล่า ไปทางขวามือนะครับ ก็ถือว่ายังเว้นระยะห่างอยู่นะครับ นั่งคู่นะครับคู่อยู่บนทางเปล่านะครับผม ผมคิดว่ามันจะลงไปนั่งบนหัวเจ้าไฟฟ้านั่นนะครับเมื่อกี้ ผมเลยแคว้น ห่างจากเจ้าไฟฟ้านั้นนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก เม็ดนะครับ เพื่อมันได้ลงไปนั่งเจ้าไฟนั้นแล้วมันก็ โดดไปใส่คันเหยียบเลยนะครับ
บางทีสำหรับผู้เราน่าจะตั้งจุดไว้ที่จุดนะ ใช่ คนนี้ไปตั้งจุดไว้
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งกลองนะครับผมทื่อนะครับผมทื่อมันเลยจะ อาจจะสั้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ติดใต้ได้ครับเพราะว่าเสียงก่อสร้างจะเงียบลงนิดนึงนะครับ
ไม่คิดว่าผมจะได้มาสักเสียหรอกแน่ไม่เคยรู้ แต่ถ้าไม่บ้าไม่ควรจะชอบตรงนี้ ขอบคุณครับ ชอบจากข้าวที่ไหนกันได้ ขอให้คน แน่นอนครับ เอาสกีใส่ท้ายด้วยเอ็กเวิร์ ช่วยส่งดูนะ
ครับก็มาลุ้นตามไปกับผมนะครับว่ามันจะลงไม้นะครับนกปลาตัวนี้นะครับ มันเหนียวเหลือเกินนะครับแต่ละตัวนะครับนกปลาช่วงนี้
วันติดฤดูหนาวปี 1900
หนังควาวันเหนื่อยนะครับ วัน ไม่หายเลยนะครับการตอนออกเข้านี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางตานมองว่า ตอนออกเข้าใครๆก็ต่อได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ผมไม่น่าจารย์ต่างไล่นะครับ เข้าใจดีครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับการที่ว่าเราจะตอนเข้าได้สักตัวนี้ครับ
เอาละขอเวลา
เราเห็นอยู่แล้วว่ามีนกป่านะครับบางวันแต่มันไม่ขั้นไม่ลงไม่เรียกไม่ขู่กับมัน
มากนะ
นี่นะครับนกป่าไม่สู้นะครับ
แจ็ค
บางวันนกตอนะครับเพราะเราขั้นอยู่ดีๆขู่อยู่ดีๆเรียกอยู่ดีๆนะครับบางวันมันก็ไม่มีปากเหมือนกันนะครับ ต้องทำใจนะครับข้องนี้มันเป็นข้อง
ถ้าเกิดไม่ค่อยจะชอบ
ที่เราและข้องที่เรารักนะครับ
ทีแล้วฉันว่า
มันเป็นของเล่นนะครับ
เรามี
เราก็อย่าไปจริงจังกับนกหมากนะครับ
มาร่วมด้วย
เพราะมัน
มันจะทำความคุ้นเคยกับสถานที่
ก็เป็นสัตว์นะครับ
เราอยู่ในแคนาดามีแต่ภูเขา
มันจะขั้นไม่ขั้นมันจะ
เธออาจจะไม่ชอบนะ
เรียกไม่เรียกขู่ไม่ขู่เราก็ไม่รู้มันได้นะครับ
ไม่เลยนะครับ
เราต้องทำความเข้าใจนกนะครับไม่ใช่นกมาเข้าใจเรานะครับ ไม่ใช่ว่าพอเห็นนกป่ามาแล้วต้องได้ทุกตัวนะครับ
ไม่ได้ความคิดจริงจริงๆจะไม่ชอบเลย
นก ต่อบางทีมันก็ทำสุดความสามารถของมันนะครับ มันก็ไม่สามารถบินไปจับก้า นกป่าให้มาลงได้นะครับ เราคนเลี้ยงนก ต้องทำใจนะครับ ครับก็มาลุ้นตามกันนะครับว่า วันนี้ผมได้กำก้าไม้นะครับ หรือว่าจะกวาดน้ำเลี้ยวลบบานมือเปล่าอีกนะครับผม กลับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ มาแล้วนะครับพี่น้อง มาแล้วนะครับ อยู่ที่ตรง หัวเส้านะครับ มองข้างต้นเปล่าไปทางขวามือนะครับ ปลามาแล้วนะครับ หนังอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งครับบนต้นเปล่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ทางเปล่าเดี๋ยวไปทางต้นข้ามนะครับ ตัวกำลังอยู่แค่ ตรงกับเส้าเลยนะครับตรงกับหัวเส้าเลยนะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับว่ามันจะลงไม้นะครับ มาคู่เลยนะครับ มานั่งบังต้นเปล่าอยู่ตัวนะครับมานั่งบังต้นเปล่าอยู่ตัวนะครับนั่นนะครับ ข้างๆจะหมดงามนะครับ นะครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้นกมาหนังข้างจะหมดงาม4ตัวนะครับ อยู่บนต้นเปล่า1ตัวนะครับ เทว่าเสาไฟ1ตัวนะครับแล้วก็ เทบังต้นเปล่านั้น1ตัวนะครับ ถึงหนังไป ตรงต้นมารุมนั้นตัวหนึ่งนะครับ นี่ว่าจะมีนกป่าตัวไหนติดใจห้านมั่งนะครับ เสียงทำงานรบกวนนะครับ นั่นนะครับมีตัวนึงนะครับที่ก้าวขยับเข้าไปไกลที่สุดนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ ผมไม่มาหลอกลวง ผมรู้ว่าวันนี้จะมาอีกมากที่สมควรและแถลงข่าวมากกว่าผม แล้วผมก็อยากจะขอโทษที่พฤติกรรมแย่ๆของผมไปแบบนั้นนะครับ เพราะผมตื่นเต้นมาก แต่ผมเป็นคนกับการแสดงมากมากเลยนะครับ ถ้าชีวิตผมรักมัน ผมรักมันมากขนาดที่ผมให้คนรู้ว่าทุกคนคิดผิด
นั้นมีมาข้างหลังอีกตัวนะครับ บินเข้ามาข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง
ผมเชื่อไปได้ว่า ในสิ่งที่ไม่มีความหมายที่เรากำลังจะไปต่อไป
นะครับขยับเข้าไปแล้วนะครับ บนสายไฟนะครับขยับเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ2 ตัว 3 ตัวแล้วนะครับตอนนี้นก5 ตัวนะครับมาอยู่ข้างๆจามดงามนะครับ บนปลายเปล่า1 ตัวนะครับ แต่อยู่ติดสายไฟโซ่ไฟตรงนั้นข้างจามดงามตรงนั้น3 4 ตัวตั้งต้นมารุมนู้นนะครับ นกปลา5 ตัวนะครับมาอยู่ตรงนั้นนะครับ เนี่ยตัวนี้ติใจกลามั้งนะครับ ครับมีตัวนะครับกำลังเดินเข้าไปหาจามดงามนะครับ
ในขณะที่ผมกำลังเลือกใช่ที่อาจารย์เทศเขาได้เห็น ในมุมที่แตกต่างนะผมไม่ซื้อที่มาซึ่งพร้อมให้การเรียนรู้สอนตีให้มองห่างให้อย่างนั้น ต้องสอนอยู่ ไม่ใช่อย่างนั้น
มา6 ตัวแล้วครับลงบินลงหลางมาตัวแล้วนะครับ หมากนะครับนกป้าหมากนะครับแต่ว่าไม่มีตัวในใจอันเลยนะครับ มีอีกตัวนะครับกำลังจะลงนะครับไม่รู้ว่าลงไม้นะครับ หนังอันเล่อันเล่อยู่นะครับ โดดครับโดด หนังเชยนะครับมันหนังเล่เล่เล่และต้อยนะครับ นั่นนะครับ หนังอยู่ว่าเส้าไฟตาคว้ามือซ่องตัวนะครับ อันแต่โดดอยู่กลางจำนำหนึ่งตัวนะครับ นะครับตรงต้นมะรุมนู่นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็บนต้นเปล่านี่อีกหนึ่งตัวนะครับ
นายคงจะยอมแพ้ ที่เราสุดแล้ว ที่จะช่วยนายของนาย หากที่เอสกับนายช่วย
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ เจ้ามดง่ามก็พยายามเต็มที่นะครับ มาลุ้นกันเลยนะครับว่า มันจะลงไม้นะครับไปนั่งใต้ก้นข้างๆนะครับ
ไม่รู้สึกว่าเราสาวน้อย
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปแล้วครับ แต่ไม่มีเสียงกั้นเลยนะครับ
ฉันอยากได้ยินเสียงนายดังไปถึงไหนก็จะสั่งนายไม่แหกปาก หรือทำดีกว่า นายบอกเราอยากได้ไหมว่าความรักคืออะไร จำไว้ว่าหากจะขึ้นกลางหม้อก็จะกินแต่ต้องรู้คือขึ้นให้ได้ ใช่แล้ว
กำลังเล็งโคนนะครับแต่ไม่รู้ว่าบินไปเหยียบไหมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้นะครับเป็นสายค้นจังนะครับ เอาเดินนี่ครับเดินต้อยนะครับข้าไปเล่ๆแล้วต้อยนะครับ
แต่ที่นายจะไปยังไม่เกี่ยว
ครับ กลับขึ้นมานั่งสายคนที่ข้างวัวเศร้านะครับ
ที่สบายได้ไหม จะช่วยคุณอยู่ไหนครับ ผมเองครับ
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไปครับ